สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีจ้า ทอดหมูให้พ่อบ้านไปทำงาน ทอดหมูและทอดอัน ไส้กรอกทอดป่า <coughs> เต็มถ้วยหนึ่ง เช้าเที่ยงกับข้าวพ่อบ้าน แหนมหมูหมูยอ ทอดปลาทอดหมูยอทอดปลาหวาน ปลาแห้ง เช้าเที่ยงกับข้าวมื้อนี้ คลิปยาวนะจ๊ะ คลิปนี้คลิปยาวดูให้จบ ดูให้จบเดี๋ยว เอ ไอ ก็จะดันช่อง เจ้าของดันเองพร้อมเลยพี่น้องเด้ออย่าให้หมู่ดันตัวผู้เดียวบ่ดันเด้อช่อง ตัวเองต้องดันเจ้าของนำพ่อใหญ่นั่งกินกาแฟอิ่มแล้วยายเฮ็ดกับข้าวบ่ทันเลย กินกาแฟ กินกาแฟเรียบร้อยเฮ็ดกับข้าวบ่ทันให้เราถ่ายเรา ถ่ายเราแบบนี้เดี๋ยวยายก็มานั่งกินกาแฟทีหลัง เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วก็มานั่ง หกโมงครึ่งไปแล้วแล้ว มื้อนี้ มื้อนี้เทปูนซ้ำ <coughs> เทปูนเจ็ดโมงครึ่ง แกก็ไปหกโมงครึ่งประมาณสามสิบนาทีก็ฮอดหน้างานบางศรีเมืองกทม ทำงานก่อสร้าง ทำงานก่อสร้างทุกวันหยุดแต่ หยุดแต่ ปีใหม่สงกรานต์ วันหยุดเราฮะ กับ บ่สบาย เราบ่มีมือหยุดลูกน้องนะเงินออกหยุดเราบ่ได้หยุดเราไป ผู้เดียวเราก็ไป ไปแล้วก็ได้เงินนะพอหยุดก็บ่ได้เงิน เหมาเหมารายวันพี่น้องเอ้ย เหมาเพิ่นบ่ได้เหมาแต่งานหน้าเดียวเด้บัดนี้ เหมาเพิ่นเฮ็ดเบิดนะ ที่เบิดละเบิดเบิดเบิดทุกงานก็เลยบ่ได้ซะ แต่เพิ่นเอางานนั้นจับงานนี้มาใส่ มันก็บ่ได้เลย คันเหมาอยู่หน้าเดียวมันไปใส่มันสิบ่ได้ คืองานนี้สามแสนนี่ให้เหมานี่บ่ให้ไปเฮ็ดงานแนวอื่นหั้นนะ แล้วมันยังสิบ่ได้เหมางานนะ อันนี้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นขับรถออกนอกเลย เดี๋ยวเพิ่นไปหันมานี่เลยมันสิได้บ่ซะ ขาดทุนขาดงานนี้ขาดทุนไป กินรายวันไปแหละโอ้ยมันสิรวยจักเถื่อเฮ็ดแบบนี้นะ เหมาเพิ่นเหมาแบบ อยากใส่ไปใส่ก็ไปหั้นนะ ใส่ไปใส่อยากใส่ไปใส่ก็ใส่เฒ่าแก่มันก็บ่ได้เลยเพิ่นเขาเหมางานอยู่ในกรุงเทพมันเขารวยมาเลย นี่เรามาจักปีแล้วบ่เห็น มีสังมีแต่รถ รถบ่มีบ่อนจอดแล้วรถซื้อมา เงินเก็บ เงินเก็บมาบ่มี ย้อนเหมาแบบบ่บ่ขาดตัวนะ อยากใช้ไปไสก็ใช้เด้เถ้าแก่ก็ได้โอ้ คือรับเหมาคนอื่นเนาะรับเหมาเขาคือเขามาเหมาเฮ็ดแบบ ประปาไฟหมู่นี่เขาเฮ็ดแล้วเขาก็ได้เงินแล้วค่ะสี่ห้ามื้อได้ละเงินหมื่น สี่ห้าหมื่นเขาได้โตไปสร้างเฮ็ดอยู่หั่นเฮ็ดจนโครงการแล้วได้เดี๋ยวนี้ ผลผลสุดท้ายมาตกสองปีสามปีมาขาดทุนเพราะว่า โอ้ย บ่รวยจักเทื่อแหละ